สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้วิชาการป้องกันการทุจริตเรื่องกิจกรรมนักเรียนนะคะครูชนิดา แก้วสุกใสนะคะ เจอกันชั่วโมงแรกของเทอม2ในวิชาการป้องกันการทุจริตนะคะ กิจกรรมนักเรียนนักเรียนรู้จักไหมกิจกรรมนักเรียนคืออะไรนะคะ เอานักเรียนคิดว่ากิจกรรมนักเรียนมีความสำคัญอย่างไร มีความสำคัญไหมกิจกรรมนักเรียน คิดตามนะคะ กิจกรรมนักเรียนนั้นเป็นการเสริมให้การจัดการเรียน การสอนในปัจจุบันมุ่งจุด มุ่งหมายในการศึกษาบรรลุจุดมุ่งหมายในการศึกษา นะคะโดยเสริมในด้านการเรียนรู้ด้านทัศนคติค่านิยมความสนใจความซาบซึ้งเกิดทักษะประสบการณ์และสามารถอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุข ถ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะอันนี้คือกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมนักเรียนหมายถึงกิจกรรมที่จัดขึ้นนอกเวลาเรียนหรือนอกเหนือตารางเรียนตารางสอนวิชาต่างๆเพื่อสนองความสนใจความสามารถและความถนัดของนักเรียนอันเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีโอกาสแสวงหาความรู้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้คือความหมายของกิจกรรมนักเรียน ในโรงเรียนมีการทำกิจกรรมอะไรบ้างจำได้ไหมเอ่ยปิดหลายวันแล้วไม่เปิดมาเรียนที่โรงเรียนเรียนอยู่แต่ที่บ้านนะคะกิจกรรมนักเรียนมีเยอะแยะเลยยกตัวอย่างกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมทำความสะอาดกิจกรรมชุมนุมกิจกรรมกีฬาสีนะคะนี่คือยกตัวอย่าง กิจกรรมที่โรงเรียนจัดล้วนมีความสำคัญเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนานักเรียนในด้านต่างๆดังนั้นนักเรียนทุกคนควรเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง เวลาโรงเรียนจัดกิจกรรมอะไรนักเรียนทุกคนควรเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งนะคะ วันนี้ วิชาการป้องกันทุจริตไม่มีครูจะให้ใบงานไว้แต่ให้ทำอาทิตย์หน้านะคะให้ทำอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ไม่ต้องทำเดี๋ยวใบงานครูจะถ่ายเอกสารแจกให้นะคะให้ผู้ปกครองและให้นักเรียนมารับนะคะ เดี๋ยวค่อยทำอาทิตย์หน้านะคะ ตัวอย่างนะคะใบงานที่1ความรับผิดชอบต่อกิจกรรม โรงเรียนคำชี้แจงให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นต่อสถานการณ์ที่นักเรียน กรณีที่นักเรียนไม่เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนนักเรียนจะได้รับผลกระทบ ผลเสียอย่างไรบ้างและนักเรียนมีวิธีแก้ปัญหาการไม่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างไรนะคะ ผลกระทบหรือผลเสียที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเขตงานไม่สะอาดแนวทางแก้ไขที่เขตงานไม่สะอาดเพราะอะไรนักเรียนไม่ช่วยกันทำนักเรียนมาโรงเรียนสาย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแนวทางแก้ไขคือต้องมาโรงเรียนให้ทันเวลาอย่างเช่นกิจกรรมกีฬาสี ถ้าไม่เข้าร่วมเป็นไงบ้างผลกระทบคือ ผลกระทบเป็นไงบ้างกิจกรรมกีฬาสี จำนวนนักกีฬาไม่เพียงพอ แนวทางแก้ไข ทำไงเอ่ย ที่เหลือให้นักเรียนคิดเองนะคะ ครูเปลี่ยนใจแล้ว ใบงานนี้อาทิตย์นี้ไม่ต้องทำแต่ทำอาทิตย์หน้าลงในสมุดนะคะ สำหรับวันนี้ กิจกรรมนักเรียน นะคะ มีอะไรบ้างทบทวนเอาเองนะคะ อย่างเช่นอะไรเมื่อกี้ที่ครูบอกนะคะให้นักเรียนทำใบงานนี้อาทิตย์หน้าวันที่เท่าไหร่แล้ว ครูขอดูปฏิทินแป๊บหนึ่ง อาทิตย์หน้า วันที่ 12 นะคะ ใบงานนี้ใบงานที่ 1 ให้นักเรียนทำวันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ 2564 วันพรุ่งวันนี้วันที่ 5 ไม่ต้องทำนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ